สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจอิ่มใจที่ได้สู้ครับ นะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังป๋าเกรียงไกรแล้วก็ป๋าธรรมรัตน์นาสาชาตินะครับ ก็อย่างนี้แล้วกัน ส่วน คนที่ไม่เห็นพ้องกับเราที่เราสู้กันอย่างนี้ ก็ไอ้ที่คอมเมนต์มาทั้งหมด อย่าลบนะครับ อันนี้บอกถึงเห็บหมา นะ ถ้าสนใจในกระบวนการต่อสู้ตรงนี้ สมัครเข้ามาเป็น สมาชิกพรรคใหม่นะเพราะว่าทางพวกเราเตรียมทนายไว้สู้คดีข้อหา แจ้งความเท็จ นะ คือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเท็จไม่เท็จให้ศาลท่านได้ใช้ดุลพินิจ ส่วนคนที่รอว่า ไอ้ที่คอมเมนต์เข้ามาตั้งแต่เช้าบอกว่าเอ้ป้าไอ้ลุงอ้อแอถูกล็อกตัวแล้วมั่งนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นความตั้งใจที่อยากให้ รู้แล้วล่ะว่าเป็นเจตนาที่ พวกคุณ นะถ้าคิดจะคอมเมนต์เอาหนังหน้าตัวเองสดๆมาลง อย่าเที่ยวเอารูปลิงรูปข้างมาใส่เพราะว่า มันเป็น จะเรียกว่ายังไงอ่ะ คือถ้าจะสู้กับพวกผมเนี่ย มันต้องเปิดเผยตัวตน อย่าทำตัวกระจอกถ้าเป็นข้าราชการตำรวจแสดงศักยภาพแห่งความยิ่งใหญ่ที่คิดจะดำเนินคดีกับพวกผมเราต้องมาเปิดหน้าสู้กันนะครับฝากถึงมามอบตัวแล้วนะวันนี้ประกันตัวในชั้นศาลก็คือคดีละ 20,000 ก็ต้อง ขอบคุณ น้าป๊อกพรรคใหม่แล้วก็น้าหมู
นี่ครับ
นะครับก็
น้าหมูครับน้าหมู
อันนี้คือทีมพรรคใหม่นะครับมาเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เดินเรื่องทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างอยู่ที่น้าป๊อกเป็นคนเดิน ส่วนเรื่องเงินประกันนะครับก็ต้อง คือจริงๆแล้ว เราไม่ได้แจ้งป๋าธรรมรัตน์ประธานคลังทะเบียง แจ้งไปแค่ป๋าเกรียงไกรเพราะว่าหนึ่งผมโดนหมายจับทั้งที่หมายเรียกออกไม่ถึง2 ครั้ง นะครับหมายเรียกส่งหาผม ครั้งเดียวแล้วเป็นเอกสารด้วยแล้วการเซ็นรับหมาย พี่สาวผมอยู่บ้านนะครับตำรวจเอาหมายมาโดยไม่ดึงหางหมายกลับ ผมก็ไม่รู้ว่าการส่งหมายเนี่ยมันชอบด้วยปวิอาญาหรือไม่ถ้าส่งหมายอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะไม่ชอบแต่เอาละ เมื่อพี่สาวได้เห็นหมายก็ถ่ายเป็นภาพแล้วก็ส่งให้ผมทางไลน์ ขณะที่เขาส่งนั้นผมยังอยู่ที่ศาล ไปคดีที่จังหวัดอุบลแล้วก็ต้องเดินทางต่อมาที่กำแพงเพชร นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ คือช่วงนั้นยังติดปัญหาที่ต้องไปรายงานตัว ผมก็ได้โทรแจ้งทางน้องพนักงานสอบสวนแล้วว่าให้ผมเสร็จตรงนี้ก่อนผมยังไม่พร้อมที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหา อันนี้ได้พูดคุยกับพนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อย แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่านะ คนที่แจ้งผมเนี่ยยศพันตำรวจโท นะครับเสร็จแล้วก็น่า จะมีส่วนในการที่ไปขอหมายจับแล้วมาขอหมายจับจากศาล เมื่อเอกสาร ครบหรือยังไงนี่แหละแล้วศาลท่านก็ ออกหมายจับให้ พอผมรู้ว่าหมายจับออกแล้ว ผมและน้าป๊อกโทรหาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ บอกว่าผมต้องมามอบตัว นะครับ คือ ผมเนี่ยผมบอกตรงนะ น้าป๊อกโทรหาเนี่ยด้วยความเจตนาคือน้าป๊อกเขาไม่อยากให้ ตำรวจชั้นผู้น้อย ไปจับกุมข้างถนน มันอาจจะมีภาพที่อย่างที่เคยเห็นแหละนะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเขาก็ต้องจับคือเป็นตำรวจเขาต้องจับตามหมาย เสร็จแล้ววิธีการจับเนี่ยนะมันอาจจะแปลกๆอาจจะใช้กำลังถ้าเราแบบ คือเรายังไม่พร้อม อาจจะสะบัดมือบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็กลายเป็นขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเพราะเขาต้องปฏิบัติหน้าที่ตามหมายที่ศาลออกให้ นะครับผมก็เดินทางมามอบตัวนะครับเมื่อเช้านี้โดยมีน้าป๊อกกับน้าหมูของพรรคใหม่ นะครับทางหัวหน้ากิจทัศน์บอกว่าวันนี้ติดงานก็เลยมาไม่ได้ ติดศาลก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามาเสร็จแล้วศาลเมตตาให้ประกันคดีละ 20,000 นะครับเพราะว่า ท่านแจ้ง คดีแรกหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยก็คือแจ้งข้อความเป็นเท็จด้วยโดยมีพันตำรวจโทคนหนึ่งแจ้ง แล้วเสร็จแล้วคดีที่สอง ก็ร้อยตำรวจเอกนะครับแจ้ง ข้อความเป็นเท็จอันนี้ไม่ได้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับแต่ทีนี้ เราก็มา ตำรวจสภ.พุทธมณฑลก็มาส่งที่ศาลเมื่อเช้านี้ ก็ต้องขอบคุณนะฮะพนักงานสอบสวน พูดคุยกันแม้กระทั่งรองผู้กำกับต้องขอบคุณรองผู้กำกับที่สภ.พุทธมณฑล ซึ่งท่านทราบดีว่าพวกผมในกลุ่มพรรคใหม่แล้วก็นักรบด่านเถื่อน สู้อยู่กับอะไรท่านเข้าใจ นะครับเมื่อเช้านี้ก็ขับรถตามตูดมาจริงๆผมต้องขอบคุณ ทางรองผู้กำกับนะครับ ก็คือเราเดินทางมาที่ศาลแล้วก็มามอบตัวที่ศาลแล้วก็เสร็จแล้วก็ประกันตัวกันออกไป เป็นเรื่องธรรมดาครับเมื่อโดนคดีก็ต้อง ทำตามคือเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีไม่ต้องหนีครับ พวกผมไม่หนีคดีอยู่แล้ว นะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ เอาละผิดถูกก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเพราะนั้น ตรงนี้ ที่ผ่านมานะครับ ทางผมไม่ได้แจ้งป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติก็เพราะว่า ผมไม่รู้ตัวว่าผมโดนหมายจับนะครับจึงใช้เงินของสุราษฎร์ ประกันตัวก่อน ก็อย่างนี้ถือเป็นการแจ้งผ่านไลฟ์ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าป๋าเกรียงไกรบอกว่าได้แจ้งป๋าธรรมรัตน์แล้ว แต่เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะโทรหาแล้วกันเพราะว่า มันไม่ใช่ว่า ผมไม่เคยโทรหาท่าน แล้วบางเรื่องนะฮะบางเรื่องนี่คือผมไม่รู้ตัวว่าผมโดนหมายจับ มันฉุกเฉิน มันไม่มีเวลาจะพูดคุยกันแล้วนะครับแล้วเอาผมมาส่งที่ศาลวันนี้ก็เวลาจวนเจียนนะครับก็ถ้าไม่มีนักบล็อกมาด้วยวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็ ทีแรกก็ไอทางนิติกรเขาบอกว่าประกันคดีละ 50,000 ครับ
50,000เราก็เลยเสนอกับบอกว่าขอให้เป็น
ก็เลยกลายเป็นเงิน 100,000 บาท
ดุลพินิจของศาลขอความเมตตาศาลท่านนะให้ช่วยลดหย่อนหน่อยว่ามันจะลดได้เท่าไหร่
ครับ
ศาลท่านก็เมตตา
ครับ
ให้เหลือคดีละ 20,000 นะเราก็ พอที่จะมีเงินส่วนนี้ ประกันป๋าออกมา ผมก็ในนาม รองหัวหน้าพรรคใหม่ เราก็มีหน้าที่มาดูแลสมาชิกพรรคใหม่นะฮะเรื่องคดีความเรื่องอะไรที่มันถูกผิดเราไปว่ากันที่ศาล
ครับ
นะฮะ
ให้เป็นดุลพินิจของศาล
ให้เป็นดุลพินิจของศาลคือเรา ไม่มีคำว่าหนีหมายแน่นอน นะไม่มีคำว่าหนีประกันแน่นอนเราสู้กันยันฎีกาแหละครับผิดถูกว่ากันไป
ครับ
ครับ
ก็เอาตามนั้นแล้วกันนะครับส่วนคนที่ต้องการเห็นภาพตรงนั้น ว่าให้ผมโดนหมายจับ เพื่อที่จะ หยุดยั้งการทำหน้าที่ของพวกผม ก็โดนอีกก็ประกันอีกอะนะเรายังยืนยันว่าเราจะแสวงหาความเป็นธรรมให้กับสังคม ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินประกันตัวแล้วไปต่อไม่ได้ต้องขอบคุณป๋าธรรมรัตน์นาสาชาตินะครับที่ ยังคอยดูแลตรงนี้อยู่นะครับ อาจจะบอกว่าที่ผ่านมามึงไม่เคยแจ้งกูก่อนนู่นนี่นั่นก็คือป๋าธรรมรัตน์คิดว่าผมไม่แจ้งแต่ที่ผมโดนมาทั้งหมดนี่คือไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนคดีไหนที่มันเป็นวันนัดของศาลซึ่งผมต้องไปต่อมันก็ อยู่ตรงนั้นแหละว่าผมต้องไปต่ออยู่แล้ว นะครับคดีที่ ราชบุรีก็กำลังยื่นอุทธรณ์ ไปที่ศาลอุทธรณ์ที่อุบลก็เหมือนกันครับ วันที่นัดเนี่ยพวกผมจดไว้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ฝากป๋าธรรมรัตน์ดูแลเงินของ สุราษฎร์ด้วยนะครับ คดีที่ กำแพงเพชรก็เงินสุราษฎร์ อยู่ใน ใบเสร็จใบเดียวกันก็คืออยู่กับ ป๋าโสพลนะครับนาวาอากาศโทโสพลนมาเพศ ไม่รู้ว่าท่านประสานงานให้ป๋าธรรมรัตน์ทราบหรือยังเพราะถ้าทราบก็ขอความเมตตานะครับจากป๋าธรรมรัตน์ แล้วกันเพราะว่าผมทราบว่าตอนนี้ทางระเบียบของศาลนี่ท่านเอา ฉลากออมสินวันต่อวัน ป๋าธรรมรัตน์ทำไม่คือมันเป็นอุปสรรคในการที่จะไปขอสลากออมสินขอตอนเช้ามาประกันตอนบ่ายอันนี้ มันคงทำไม่ได้ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นภาระว่าต้องหาเงินสดตลอดนะครับ จริงๆเนาะก็คือเรา สู้ตรงนี้เราไม่อยากให้ลำบากใครหรอกครับ แต่ถ้าเขาจะแจ้งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็สู้กันไปตามนั้นเพราะฉะนั้น ผมในนามเอาง่ายๆว่านักรบด่านเถื่อนกรุงเทพและปริมณฑลต้องขอบคุณพี่น้องเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ไม่ว่าจะเป็นไพศาลแล้วก็ ทางชัยนรงค์นี่ก็มาตั้งแต่เช้าจริงๆวันนี้น่าจะหาเงินได้เป็นหมื่นแต่ก็กลับใจยอมเสียนะครับแล้วก็พี่ ประชานะครับอันนี้ที่ลูกเขยใช่ไหม
ครับผม
ลูกเขยถูกรถชนรถทหารด้วย นะครับไปไปมาเสร็จคดีไม่คืบหน้า ก็ตอนนี้คดีคืบแล้ว ก็คือทุกอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนทุกที่ ถ้าท่านทำหน้าที่ตรงไปตรงมาประชาชน จะอุ่นใจนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากตำรวจทั่วประเทศไทยนะครับ อยู่ใกล้ตำรวจแล้วอุ่นใจ
เดี๋ยวป๋ามีชาวบ้านเขาฝากดอกไม้มาให้ว่าสู้ๆ
ป๋าครับ ดอกไม้ครับดอกไม้
เขาบอกให้ป๋าสู้ๆ
ดอกไม้ครับดอกไม้
อันนี้
จากทุ่งลาเวนเดอร์
ชาวบ้านคำพูดบอกว่าชาวบ้านนะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นน้ำหมูเก็บข้างๆนี่ อันนี้กำลังใจจากพรรคใหม่ครับพี่น้อง
สู้ๆ
สู้ๆแล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้เท่านี้ละกันเพราะว่าเนื้อป๊อกเนื้อหมูแล้วก็ทีมงานทุกคนยังไม่ได้กินข้าวนะกำลังหาเจ้าภาพอยู่ก็คงไม่พ้นสุราษฎร์หรอก
อุ้ย
ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ